สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
หมอริท เรืองฤทธิ์ร่ำไห้โดนครหารวยเพราะซุ่มทำธุรกิจสีเทา ริท เรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือหมอริทปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์กลั้นไม่ไหวกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายสร้างตัวเองแต่กลับถูกว่าทำธุรกิจสีเทาขอบคุณทุกคนที่คอย support เรื่องหัวใจยังโสดเรียกว่าเป็นนักร้องนักแสดงที่หันไปลุยธุรกิจเป็นหลักสำหรับริท เรืองฤทธิ์สิริพานิชหรือหมอริทที่เปิดคลินิกทางด้านความงามที่ประสบความสำเร็จอย่างมากขยายไปถึง6สาขาแล้วโดยหมอริทเล่าให้ฟังโดยละเอียดถามว่าธุรกิจคลินิกเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้ไปได้ดีครับตอนนี้ส่วนใหญ่ทำคลินิกเป็นหลักอยู่ในช่วงขยายสาขาถามว่าทะลุเป้าหมายหรือยังเจ้าตัวกล่าวว่าทะลุแล้วก็คือจำนวนสาขาก็ได้ตามเป้ายอดขายก็ได้ตามเป้าก็ถือว่าอยู่ในผลที่ happy โอเคครับตอนนี้มี6สาขาแล้วถามว่าดูเติบโตแบบก้าวกระโดดเราดูแลยังไงเจ้าตัวกล่าวว่าถ้าคุยกันแบบสัตย์จริงมันยังมีจุดที่ไม่โอเคอยู่บ้างแต่ว่าในส่วนโอกาสที่เข้ามาลูกค้าเขาให้โอกาสเราอยากคว้าโอกาสนี้ไว้เหมือนคนเห็นจุดยืนของเราแล้วก็เลือกที่จะเปิดใจใช้บริการแบรนด์เราถามว่าตอนนี้เป็นเศรษฐีท่านหนึ่งแล้วเจ้าตัวกล่าวว่าอุ๊ยยังพร้อมหัวเราะถามว่าเก็บเงินกี่ร้อยล้านแล้วเจ้าตัวกล่าวว่ายังอย่าพูดถึงตัวเลขเลยพร้อมหัวเราะเอาเป็นว่าทำตามเป้าไปเรื่อยๆมันก็มี passion อะไรบางอย่างอยู่สมัยก่อนก็มองแค่ตัวเองเราอยากทำคลินิกให้ออกมาเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้กลายเป็นครอบครัวแล้วคือพนักงานเข้ามาเป็นร้อยชีวิตทุกวันนี้คนโน้นมีลูกคนนี้กำลังจะแต่งงานเหมือนเราเอาความฝันของทุกคนมาถามว่าความรักเป็นไงบ้างเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังเหมือนเดิมโฟกัสกับงานตอบเหมือนดาราท่านหนึ่งแต่ตอนนี้ทำงานเยอะมากจริงๆถามว่าคุยกับแฟนถึงกี่โมงเจ้าตัวกล่าวว่าแหมไม่มีครับโสดครับถามว่ามีคุยไหมเจ้าตัวกล่าวว่ามันก็ต้องมีบ้างเรื่อยๆกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บจริงๆไม่ได้ยึดกับความรักดีกว่าถามถึงประเด็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้เราใช้ตังค์วันเดียว30ล้านเจ้าตัวกล่าวว่าจริงๆทำคลิปแถลงไปแล้วว่าเราใช้เพื่ออะไรบ้างถ้าใครดูเนื้อหาจริงๆของที่ซื้อส่วนใหญ่เป็นอสังหาริมทรัพย์และเป็นสิ่งสำหรับการเติบโตอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นซื้อออฟฟิศใหม่ซื้อบ้านใหม่หรือซื้อเครื่องมือแพทย์ซึ่งใครที่ติดตามชีวิตริทจริงๆจะรู้ว่าริทแบบแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยจะเก็บไว้ซื้อของที่จำเป็นทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ